วันนี้พาน้องมินนี่นะคะ มาที่ร้านครัวแล้วแต่คุณค่ะ เป็นร้านโปรดของเขาเลย เพราะว่าน้องจะมาให้อาหารปลาไปเลยค่ะ พาเดินชมสถานที่หน่อยค่ะมินนี่ เขากำลังจัดธีมแบบว่า อุ้ยคริสต์มาสน่ารักเลยทุกคน
มีให้อาหารปลา
ไหนคะลูก
นี่ค่ะ
อ๋อโอเค ว้าว นี่คือบรรยากาศข้างนอกเขาแบบคุมธีมได้ดีมากที่นี่ นี่ คนเดี๋ยวไปเราจะเลือกที่นั่งเป็นข้างนอกนะคะ โซนที่แบบฝั่งให้อาหารปลา
ช้าด้วยค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวจะนั่งให้ดู
อันนี้เป็นชิงช้าใช่ไหมลูก โอ้ นั่งชิลเลย สุดยอดเลย
เดี๋ยวขอชิวก่อน
โอ้ ขอชิลก่อนด้วยนะคะ
ชิวเสร็จแล้วก็ก็ไปดูดูโต๊ะเรากันเลยค่ะ
อ่า ไปดูโต๊ะเรา นี่ก็คือเป็นโซนบริเวณข้างนอกของเขามีแบบที่นั่งเยอะมากทุกคนค่ะ แล้วก็บริเวณฝั่งนู้นนะคะ ก็เป็นโซนที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะทุกคนก็คือเป็น ซุ้มรังนกนี่เลย เห็นไหมคะ นี่ มีที่นั่งเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นโซนแบบว่า indoor ด้วย มาจุดบริเวณตรงนี้ทุกคนค่ะ ตรงนี้เขาจะแบ่งแยกแบบว่าในส่วนของค่ะ ห้องน้ำชายหญิงชัดเจน แล้วก็สะอาดมากบอกเลยที่นี่ ทุกคนค่ะมาหลายครั้งมากแล้วก็ประทับใจสุดๆ แล้วก็โซนนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นซ้ายและขวานะ เขาก็จะมีเป็นบ่อแบบว่าให้อาหารปลาได้ทุกคนเห็นไหมนี่ วันนี้เราเลือกนั่งเป็นฝั่งนี้ ตอนนี้แดดลงเต็มที่เลย แต่ว่าอะไรรู้ไหม ประเด็นคือที่เนี่ย ไม่ร้อนคือดีมาก ดีตรงที่เขาไม่ร้อนเลย เห็นไหม นี่บรรยากาศ เรามาดูตรงโซนบริเวณด้านหลังเขานิดนึงนะคะ ก็จะมีโซนที่แบบเป็นสไลเดอร์นะคะ ให้เล่นนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นม้านั่งโยกอะไรเงี้ย จริงๆเขามีแบบพายเรือคายักด้วยนะทุกคน พายเรือแบบให้เล่นอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เหมือนน่าจะแบบเก็บขึ้นไปแล้วไม่แน่ใจนะคะ ลองมาถามทางร้านดูอีกทีนะ นี่ ถ้าข้ามฝั่งมานะคะ ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นสะพานนะ สามารถเดินได้นะคะ ตั้งแต่ฝั่งทางเข้าไปทางฝั่งทางด้านนู้นนะคะ หรือว่าด้านด้านหลังนี้ก็ได้นะทุกคน เห็นไหม ตอนนี้คือแดดแรงเต็มที่ ส่วนใหญ่เวลาตรงที่เป็นฝั่งที่เป็นรังนกตรงเนี้ย เขาจะมากันช่วงประมาณสี่ห้าหกโมงเย็นนะคะ อ่ะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่จะปลายปีแล้วเนาะ เขาก็มีบริเวณจับฉลากนะคะ มีทุกอย่างเลย ทั้งแบบพัดลมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ
แต่ จะมีช่วงอ่ายี่ห้าถึงสามเอ็ดนะครับ
ยี่ห้าถึงสามเอ็ดเวลาทาน ทานอาหารขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่ายี่ห้าสามเอ็ดจะเป็นอีกเคสหนึ่งจะอีกแบบคูปองหนึ่งครับ จะเป็นแบบสอยดาว
อ่า
เหมือนกับลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านก็คือทานตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ครับ ก็จะมีคูปองให้หนึ่งใบ
ค่ะ
แต่ถ้าทานไป
อ๋อ
หนึ่งพัน สองพัน สามพันเนี่ยก็จะไล่ลำดับขึ้นให้ ก็อาจจะเป็นหนึ่งใบสองใบสามใบจำกัดที่สามใบต่อโต๊ะครับลูกค้า
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือตามที่พี่เขาอธิบายเลยนะคะเราจะมาดูโซนนี้ด้วยนะคะคือจริงๆที่นี่เขามีหลายโซนมากเลยทุกคนค่ะมันมันเยอะมากจริงๆจนแบบเอ่อไม่รู้จะอธิบายไงแต่ว่าเก๋มาหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าฝั่งเนี้ยเราสามารถเดินได้นะคะทั้งเข้ามาจากด้านหน้านะคะก็คือเดินมาฝั่งทางด้านนี้เลยหรือว่าจะเดินจากด้านหลังก็ได้ที่เชื่อมมารังนกและรังนกฝั่งนี้เหมือนเขาทำใหม่แล้วน่ารักมากแล้วตกแต่งเป็นโบเห็นไหมคือนี่ใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะจริงๆแม่เก๋มาบ่อยมากแต่ว่ายังไม่เคยทำลงในช่อง YouTube ให้วันนี้ก็เลยจัดให้นะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในโซนข้างในแต่ว่าวันนี้จะเดินจากตรงโซนด้านหลังนี่คือโซนข้างในซึ่งที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่นะคะแล้วก็เป็นทั้งในส่วนของร้านอาหารนี่แบบนี้นี่คือเป็น feel แบบนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแบบแพนไปที่อื่นเพื่อจะได้ไม่โดนลูกค้าเขาก็จะมีในส่วนของเค้กนะคะนี่เค้กแบบนี้นะแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องดื่มต่างๆนะคะคือสำหรับใครไม่ได้มาทานอาหารก็สามารถที่จะมาแบบว่าทานเค้กแล้วก็เครื่องดื่มได้เลยนะคะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีแบบจุ่มมีจุ่มด้วยแล้วก็นี่คือแบบมุมถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็ชอบการในเรื่องของการตกแต่งของเขานะคะเป็นสไตล์ประมาณนี้ทุกคนเราจะแพนให้ดูแบบประมาณกว้างๆนี่นี่นะคะบรรยากาศข้างในนะวันนี้เราออกมาทานข้าวค่ะแล้วก็ด้านหลังคือแดดร้อนแรงมากเพราะว่าตอนนี้คือเป็นช่วงประมาณสามโมงจะสี่โมงแล้วนะคะช่วงนี้ก็ต้องขอแบบว่าทากันแดดเพิ่มหน่อยทุกคนเพราะว่าเลือกโซนที่นั่งนะคะเป็นโซนนู่นเลยนะคะที่จะให้อาหารปลานะคะเพราะว่าที่นี่เขามีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ทุกคนค่ะออกจากบ้านทีไรนะคะอย่าลืมดูแลผิวหน้านะโดยการทากันแดดที่มีส่วนผสมของบำรุงนะคะให้หน้าไม่แห้งกร้านหน้าขาวกระจ่างใสไร้ฝ้ากระไร้จุดด่างดำไร้ริ้วรอยด้วยนะทุกคนค่ะจะได้ทำให้นะคะเราแบบว่าดูดีนะคะแล้วก็นี่เลยไม่เสี่ยงต่อพวกฝ้ากระจุดด่างดำเลยสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะนี่คืออาหารที่เราสั่งมาทุกคน
นี่คือราชาหมูมีเขาสีขาเต็มไปหมดเลย
นี่เลย
เออเดี๋ยวแก้วหล่นแก้วหล่นค่อยๆค่ะค่อย
แก้หลุดละ
นี
เฮ้ยไปหมด่เลย
ๆค่อยๆอันนี้ขนมจีน
มีแต่ยุง
นี่น้องมินนี่อยู่นี่ตำตีนไก่ไหลบัว
เฮ้ยมาเยอะแล้ว
เออ
แม่แม่มาเยอะแม่ไม่ถ่าย
ตีนไก่ไหลบัวทุกคนปลาร้านัวมาก ใครชอบแนวอาหารอีสานต้องมาที่นี่เท่านั้น ติดใจมาก แม่หญิงอะ ตั้งแต่กลับมาจากสวีเดนนะ request แต่ร้านนี้ เขาชวนพี่สาวมาด้วย พี่สาวเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ อร่อย แล้วนี่ อยากให้ดูอันนี้ นี่ ยังเปิดหน่อไม้ แบบ
เอาไปไกล
หอยแครงใหญ่ๆมาแล้วทุกคนดูแบบ
Keep your hand together and call my name aloud now.
ดีมากฉ่ำมาก เยี่ยม
Soon I'll be knocking upon your door.
ดี คือดีมากอ่ะ แล้วก็แบบ ยังมีอันนี้อีกนะที่ว่าเป็น
You just call out my name, and you know wherever I am, I'll come running.
กระจก
Oh yes, I will see you again. Baby, don't you know? Winter, spring, summer.
อร่อย ตอนนี้เป็นช่วงที่น้องมินนี่ให้อาหารปลานะคะ แล้วนั่งตรงตะข่ายทุกคนค่ะ ตะข่ายเขาดีมาก ไม่ต้องกังวลเลยนะ เออ ปลอดภัยแน่นอน นี่ อู้ยปลาเยอะมาก
มันจะเด็นใส่หนูแล้วเนี่ย
นี่ เยอะจริง มาให้อาหารปลาแบบเพลินๆได้เลย นี่
ไปเลย
แบบนี้ทุกคนค่ะ ดูดิ อันนี้คือวิวช่วงเย็นๆนะ
สนุกสนุกสนุกแม่ดูเลยหนูสนุกเป็นบ้าเลย
โอ้ สนุกเป็นบ้าขนาดนั้นเลยเหรอคะลูกไหน
ใช่ค่ะ
ระวังตกตกนะคะ ว้าว น้องมินนี่เขาชอบมาก เข้ามาที่นี่เขาชอบให้อาหารปลา นี่เราก็ซื้อแบบ มีโปรนะคะ ซื้อ เอ่อ เจ็ด เจ็ดกระปุกนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ทุกคนขาออกมาแบบนี้นะ คือต่อให้เรามาชิลนะคะ หรือว่ามานั่งแบบโอ้ไปไหนมาไหนนะคะ คือหรือว่าเราใส่เสื้อผ้าอะไรยังไงนะคะ เราอะจะไม่กังวลในเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นกายนะคะ ถ้าวันนี้นะ เราใช้ในเรื่องของสครับ Meakeaturmeric เพราะว่าจะลดกลิ่นตัวกลิ่นกายได้ดีมาก ต่อให้เป็นอากาศร้อนอบอ้าวหรือว่าใส่เสื้อผ้านะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวก็แล้วแต่นะคะ แต่มันจะช่วยในเรื่องของการทำให้นะคะ ลดกลิ่นตัวได้ดีทุกคน แล้วก็ทำให้เราผิวเนียนชุ่มชื้น ใครนะคะที่สนใจสามารถสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยตอนนี้มีราคาแบบดีมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ากด subscribe ได้เลยนะคะ สำหรับใครจะพาน้องๆหนูๆมาเล่นนะคะ ก็มีที่ให้เล่นอีกนะทุกคนค่ะ คือที่เนี่ยมีที่ให้เด็กเล่นเยอะมาก แล้วก็เขาจัดธีมเห็นไหมจะทำเป็นแบบปาลูกโป่งอะไรอย่างงี้ด้วย มีแบบกิจกรรมเยอะมากทุกคนใครจะมาช่วงประมาณปีใหม่นะคะ มาได้เลยร้านนี้เขาจัดเต็มนะคะเขาทำดีมากนะคะ แล้วก็อาหารอร่อยเครื่องดื่มก็ดีนะคะ แล้วก็แถมบรรยากาศดีด้วย ฟังเพลงอะไรเพลินๆชิลๆคือดีไปหมดทุกอย่างทุกคนค่ะ ตอบโจทย์ทุกคนเลยค่ะ ตอบโจทย์น้องๆ ตอบโจทย์ครอบครัว ตอบโจทย์คนอยากมา hang out อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มีให้แบบดื่มอะไรอย่างงี้ได้ด้วยเยอะแยะเลยทุกคนเห็นไหมอืม เดี๋ยววันนี้น้องมินนี่จะโชว์เต้นนะคะ สเต็ปก่อนจบนะคะ เพื่อให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้น้องมินนี่กดติดตามน้องมินนี่ด้วยนะคะ เต้นเลยจ้า นิ่ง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 
เหนียวยังค่ะรักพระบาทถูก
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้รักนะปลาทูแดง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  อ๋อเดลล่าเขาเต้นแบบนี้กันเหรอจ๊ะ เออน่ะอันน่ะอันน่ะอันนี้ครูแป้งจะได้แบบว่า โอ้โห ครูแป้งดีใจตายเลยโอ้โหน่ารักจริง ถ้าจบเลยค่ะ ถ้าจบทำไงคะ ถ้าจบ
แล้วเดี๋ยว
บอกดิ ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่งให้น้องมินนี่ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ว้าว